พร้อมนะคะ ไปเลย แรง แรงได้พี่เขาชอบไอ้หวาดเสียว ไม่มีกลัวละเขาอะ
โอเค
กลัวไหมลูก ไม่กลัว เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมลูก
แม่จะไปส่งหนูหน่อย
เป็นไงลูกชอบไหมคะ แอลลี่ชอบไหมคะ
สนุกไหม
อ้าวถอดออกไปไหนคะ ไปดู train โอเค บ๊ายบาย